ปลูกผักเช็คราคาผักสำรวจราคาผักอัปเดตราคาผักวันนี้วันที่22กรกราฎคม2566กวางตุ้งใบวันนี้12บาทต่อกิโลกร,รมัมกวางตุ้งดอกวันนี้28บาทต่อกิโลกร,รมัมกวางตุ้งใต้หวันวันนี้24บาทต่อกิโลกร,รมัม กระลำดอกวันน at ี้ Magazine 45บาทต่อกิโลกรัมกระลำดอกจีนวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมกระลำดอกเจดีวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีแตงผลวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีไม่แตงผลวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีหัวใจ วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำม่วงวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมแขนงกะหล่ำปลีวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมคณะต้นวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมคณะยอดวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวแตงผลวันนี้35บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวไม่แต่งผลวันน like ี้10บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอมวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหางหงวันนี้45บาทต่อกิโลกรัมผักกาดเขียววันนี้30บาทต่อกิโลกรัมผักกาดแก้ววันนี้ห5บาบาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีน วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งน้ำมัด25กรัมวันนี้100บาทต่อมัดผักบุ้งไทยมัด10กรัมวันนี้40บาทต่อมัดผักขึ้นช่ายวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุ่นวันนี้50บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่งวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาววันนี้50บาทตอ่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมรากผักชีวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมใบสะระแหน่วันนี้120บบาทต่อกิโลกรัมใบกะเพรา วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมใบกุยช่ายวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบโหระพาวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลักวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมดอกกุยช่ายขาววันนี้100บาทต่อกิโลกรัมดอกกุยช่ายเขียววันนี้70บบาทต่อกิโลกรัม ดอกหอมวันนี้85บาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูดวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบชาพลูวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมต,ต้นตะไคร้วันนี้25บาทต่อกิโลกรัมกระชายซอยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมกระชายหัววันนี้40บาทต่อกิโลกรัม ค่าอ่อนวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมคาแกวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมขิงหัววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้หนูสวนวันนี้220บาทต่อกิโลกรัมพริกกะเลียง วันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาเขียววันนี้55บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาแดงวันนี้75บาทต่อกิโลกรัมพริกซปเปอร์ฮอตเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกซปเปอร์ฮอตแดงวันนี้65บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้ฟ้าเขียววันนี้120บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้้าแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกยอดสวนเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยอดสวนแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัม <hatten> พริกยำขาววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกยำเขียววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกยำแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกวันนี้110บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้110บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเหลืองวันนี้110บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดงวันนี้110บาทต่อกิโลกรัมพริกเหลืองวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อนวันนี้300บาทต่อกิโลกรัมถั่วงอก วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมถั่วพูวันนี้130บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาวันนี้110บาทต่อกิโลกรัมลูกน้ำเต้าวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมบวบงูวันนี้28บาทต่อกิโลกรัมบวบหอมวันนี้20บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมวันนี้14บาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้30บาทต่อกิโลกรัมชะอมวันนี้25บาทต่อกรัมดอกแคร์วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะรุมปอกเปลือกวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะรุมไม่ปอกเปลือกวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมฟักอ่อนวันนี้18บาทต่อกิโลกรัม ปลาแก่วันนี้18บาทต่อกิโลกรัมมราคีนกวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมมราจีนวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงเด็ดขั้ววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงไม่เด็ดขั้ววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงก้านเขียว วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาววันนี้38บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้40บาทต่อก exactly> um, ิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือสดิงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เตาวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อเขียว วันนี้16บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศทอแดงปนเขียววันนี้25บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศราชินีวันน <ER ี้100บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศซีดาวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้75บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะ ว Schools, unken, oxygen, ันนี้36บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอแลนด์วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะละกอแขกดำวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้24บบาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อน วันนี้24บาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมฟักทองคางคกเบอร์เล็กวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมฟักทองคางคกเบอร์กลางวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่ วันนี้25 ubers, บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัด10กรัมวันนี้100บาทต่อมัดผักปลังวันน bueno ี้30บาทต่อกรัมผักสลิดวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้านวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักหวานป่าวันนี้80บบาทต่อกิโลกรัม หัวปลีวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมสายบัวรอกวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรดเอวันนี้140บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรดบีวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรดซีวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมหัวไชเทา้าวันนี้14บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่จัดจุก วันนี้90บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์เล็กวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์กลางวันนี้125บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์ใหญ่วันนี้130บาทต่อกิโลกรัมแครอทวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่วันนี้45บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้200บาทต่อ600ลูก มะนาวเบอือกลางวันนี้350บาทต่อ500ลูกมะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้400บาทต่อ400ลูกเห็ดกระด้างวันนี้ร80บาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาววันนี้ร80บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าภูฐานวันนี้150บบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรม วันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวงวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์กลางวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันน160ี้16 0บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้150บบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนู วันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูขาวแห้งวันนี้320บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้180บาทต่อกิโลกรัมเห็ดเข็มทองวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์เล็กวันนี้200บาทต่อ5กิโลกรัมมะกรูดเบอร์กลางวันนี้260บาทต่อ5กิโลกรัมมะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้300บาทต่อ5กิโลกรัมจบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกําลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ